สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก๊อกก๊อกนิวครับ
ครับ
ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดป่าอรุณธรรมบ้านสังคมพัฒนาตำบลหลักเหลี่ยมอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ วันนี้วันที่ 5 ธันวาคม 2566 ผมมาที่ตรงแม่ย่าตะเคียนทองนะครับ ก็มาเห็นนางรำแต่ว่าช้าไปนะครับเขารำมาแล้วเราก็เลยมาเจอคุณพี่ท่านหนึ่งนะครับ
ขจรศักดิ์จวบศรีจากชุมแพครับ
ครับ มาจากชุมแพใช่ไหมครับนี่นะครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้ วัดป่าอรุณธรรมนะครับศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อมาทำบุญเยอะมากนะครับรถด้านหน้าก็เต็มเลย อันนี้ก็คือบรรยากาศที่แม่ย่าตะเคียนที่วัดป่าอรุณธรรมนะครับ นี่ครับ คุณพี่ครับเมื่อสักครู่นี่
ครับ
เห็นคุณพี่เข้ามาคุยกับผมเนาะ
ครับ
ว่าคุณพี่โชคดีใช่ไหมครับ
ครับแฟนโชคดีครับ
แฟนโชคดีโชคดียังไงครับ
อยากดูทาง YouTube นะครับ
ดูทั้ง YouTube
มี ก๊อกก๊อกนิวเขารายงานแล้วก็ไปชี้ตรงที่เขาจุดธูป
อ๋อครับ
เขาก็บอกว่า ตรงเนี้ยยายสำลีหรือยายสำรวยเนี่ยที่มาจุดวันนั้นน่ะ
ธูปนั้นนะที่ 791ครับผม
991 9971
ครับผม
แฟนก็เลยไปซื้อตัดหัวตัดหางปรากฏว่าได้ทั้งบนทั้งล่างครับ
ครับ อ๋อครับผม
ก็พอได้ค่าน้ำมันมาทำบุญกับหลวงพ่ออีก
<laughs> คุณพี่เดินทางมาจากที่ไหนนะ
อำเภอชุมแพครับ
อำเภอชุมแพครับ
ครับครับก็ดูจาก YouTube ของยูทูบเบอร์เขานี่แหละ ถึงได้รู้จักหลวงพ่อ
อ๋อ ครับผม แต่นี้ก็เลยเดินทางมา
ครับวันนี้ก็วันพ่อก็พาลูกเขามาทำบุญด้วย
ครับวันนี้ครั้งแรกเหรอครับ
ครับ เป็นครั้งที่สองครับดูจากยูทูบเบอร์ของก๊อกก๊อกนิวแล้วก็มา
อ๋อครั้งที่สอง
หลงทิศหลงทางมาจากชุมแพนั่นแหละมาถึงบุญกฐินพอดีได้มาทำบุญ
อ๋อมาบุญกฐิน
ครับครั้งแรกครับ
เอาครั้งแรกครับ
คือก่อนนั้นแฟนก็อธิษฐานว่าถ้าจะมีวาสนาต่อกันก็น่าจะมีโชคมีลาภมั่งอะไรเงี้ย
อืมครับผม
ก็เลยแบบ ถูกงวดวันนั้นตั้งแต่วันที่16นู่นแหละ
อืมครับ
ก็ได้เป็นค่าน้ำมันสองเที่ยวสามเที่ยวอยู่
ครับ วันนี้นี่ที่มานี่คือตั้งใจมาทำบุญกับหลวงพ่อหรือว่ามา
ครับครับ
ได้มาถวายอะไรกับแม่ย่าไหม
ก็คือ ก็มีถวายพ่อแฟนก็นึกในใจว่าจะถวายชุด
ได้มา อ๋อ
ก็
อ๋อครับ
พอดีชุดเขาก็ส่งมาเมื่อวานเอ้าก็ไปกันวันนี้แหละก็เลย
อ๋อครับแล้วถวายแล้วเหรอครับตอนนี้
ก็ยังครับก็คือทำบุญเสร็จแล้วก็จะค่อยมาถวาย
อ๋อแต่ว่าเตรียมชุดมาแล้วใช่ไหมครับโอ้ครับผม
เตรียมมาแล้วครับ ก็คิดว่าพูดกับย่าไว้
ครับ
ก็มีได้จริงๆ
ครับ อธิษฐานตอนพูดนี่พูดอยู่ที่บ้านใช่ไหมครับหรือว่ามาอธิษฐาน
ตอนก่อนงวดก่อนนั่นคืออธิษฐานที่บ้านก่อนจะมาทำบุญกฐิน พอมาถึงก็มาเจอไม่คิดว่าจะมีก็มีแล้วก็มาจุดธูปก่อนจะกลับ
อ๋อ
แล้วก็บอกว่า ถ้ามี โชคมีลาภพอได้ค่าน้ำมันก็จะมาทำบุญกับแม่ย่าด้วย แล้วก็จะถวายชุดด้วย
ครับ ครับ
ก็เลยวันนี้จะถวาย2 ชุด
อ๋อถวายสองชุด
ครับ
ครับรอถวายด้านบนรอถวายสังฆทานด้านบนก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
ที่จะมาถวายชุด
ค่อยจะมาถวายอีกทีจะได้
อ๋อ
ตามลำดับหน่อย
ครับผมแล้ววันนี้นี่ได้ตัวเลขบ้างหรือยังครับ
เมื่อวานแฟนก็ได้อยู่นะแฟนก็ได้ค่าน้ำมันมาเพิ่มอีก
อืมได้ค่าน้ำมันมาเพิ่มอีก
ครับ
โชคดีตลอดเลยใช่ไหมครับนี่
ครับช่วงนี้ก็คือหลังจากนี้ที่มาคือรู้สึกว่ารู้จักหลวงพ่อนี้ก็คือ
โอ้
เรื่อย
โอ้ขนลุกเลย ครับ
ๆก็วันนั้นก็กลับ
คือตั้งแต่ที่เรารู้จักหลวงพ่อเนี่ยเราโชคดีเรื่อยๆใช่ไหมครับตั้งแต่เราได้มาทำบุญ
เรื่อยๆครับเรื่อยๆ ตั้งแต่ เห็นในที่ YouTube ก็
โอ
แล้วก็ตั้งใจอธิษฐานว่าถ้ามีวาสนาหรือ
้
เหมือนกับว่ามีอะไรมาดลใจให้มีโชคมีลาภก็จะมาทำบุญกฐินวันนั้นก็ได้มา
ครับ
แล้วมาถึงก็ทำบุญกลับไปก็วันนั้นก็ฝันว่า ก่อนที่ออก91เนาะ
ครับ
เขาฝันว่า ลูกสาวไปขึ้นต้นไม้เอา มะม่วงมาให้กินพอไปถึงมันเป็นกล้วยหนึ่งลูก
อืม อืม ครับ
เขาก็เลยเนี่ยก็เลยซื้อ91นี่แหละ
โอ้ครับฝันว่าปีนต้นไม้ไปเอามะม่วง
ลูกสาว ไปเอา
ฝันว่าลูกสาวไปเอาอ๋อ
ผลไม้มาให้กิน บอกว่าเป็นมะม่วงแต่ว่าพอไปถึงแฟนผมแล้วเขาเป็นกล้วย
ครับ ครับ
หนึ่งลูก
ครับ
เขาก็คิดว่าน่าจะเนี่ยง่ายๆคือครูบาอาจารย์อาจจะให้ง่ายๆให้ไม่ต้องตีเบ็ดนะ
อืม ครับ เออไม่ต้องแปลยากเลยใช่ไหม
ครับ เพราะว่าเอามาประกอบกับว่านั้นยูทูบเบอร์หรืออะไรพูดว่าหลวงพ่อฝันเห็นช้างใหญ่ๆนะ
อ๋อใช่ครับ
ก็เลยก็เอาช้างก็สัตว์ใหญ่ก็เก้าเหมือนกัน
ใช่
ก็เอา ไม่ต้องคิดมากยากนานเอา91นี่แหละ
ครับ
<laughs> พอดีแล้วก็ยูทูบเบอร์ก็ไปบอกว่า
เพราะว่า
ไป971ด้วยมันก็เลยประกอบกันหมด
ครับ ครับผมก็เลยลงตัวตรงนั้นครับ
ว่า ครับ ครับ ก็เลยได้ค่าน้ำมันมานี่แหละ
ครับผมก็คือตั้งแต่เรา รู้จักหลวงพ่อผ่านช่อง YouTube เราก็โชคดีมาตลอดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ใช่
อืม
ก็เห็นอยู่นะเพราะว่ามันก็เหมือนกับว่า
ครับ
ช่วงนี้มันก็เหมือนกับว่ามัน ได้เมื่อวานก็ได้วันก่อนก็ได้
โอ้ครับ
พอได้เกียว
อืม ก็ได้มาทำบุญต่อยอดบุญเนาะครับเนาะ
ครับครับครับ ครับพอดีก็จะให้ลูกชายที่ยังไม่ค่อย
ครับ
เป็นหลักเป็นฐานเท่าไหร่มาขอบารมีจากหลวงพ่อด้วยแหละ
เอาลูกชายก็มาด้วยนะครับวันนี้คือที่อ๋อลูกสาวก็มาคือสรุปแล้วมาทั้งครอบครัวเลยใช่ไหมครับ
ครับเอามา ลูกสาวก็เอามา ใช่ครับใช่ ปกติก็ขายของตอนเช้าแต่วันนี้หยุดร้าน
อ๋อครับ
ตั้งใจมาวัดหลวงพ่อนี่แหละครับ
ครับแล้ววันนี้นี่ตั้งใจมาในเรื่องอะไรครับ
ก็ขอความก้าวหน้าร่มเย็นเป็นสุขอะไรขอกว้างๆเอา
อ๋อครับ
มีหนี้มีสินก็นิดๆหน่อยๆก็จะขอให้มันเบาๆบางๆลงหน่อยครับ
อ๋อครับผม ก็คือเราเองก็ไม่ได้มีเรื่องที่แบบทุกข์ใจอะไรจนเกินไปใช่ไหมครับ
ก็ไม่ จนเกินไปครับก็
พออยู่ได้
ทำมาหากินก็พอได้แต่ว่าก็มี
อ่า อยู่แบบพอเพียงไป
อยากจะให้มันเบาๆลงหน่อย
ครับแต่ส่วนไหนที่ทุกคนแหละเนาะต้องมีหนี้อยู่แหละแต่ว่าจะมีมากหรือมีน้อยแค่นั้นแหละครับ
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าเราเองก็ไม่อยากจะมีเนาะ
ใช่
ครับ
จะได้โล่งๆหน่อย
ก็ให้เบาบางลงให้เรามีความสุขทั้งครอบครัวนี้ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ
ครับ ใช่ครับใช่
สำหรับพรที่เราตั้งใจมาขอ
ครับ
ครับเราไม่ได้มี ที่ดินมาขายไม่มีอะไรอย่างนี้เหมือนคนอื่นก็เราก็มาขอแบบนี้แหละนะครับ
ไม่มีครับ ครับครับ
เราออกจากบ้านจากชุมแพนี่ตั้งแต่กี่โมงครับนี่
ตี 4:30ครับ
ตี 4:30
ก็ไม่ได้รีบเท่าไหร่
อืม
ก็มาเรื่อยๆก็
เรารู้เส้นทางอยู่แล้วเนาะ
รู้ครับ
ครับ
แต่ครั้งแรกมาตาม GPS ก็นู่นแหละหลงป่าหลงเขาไปนู่น
โอ้ต้องออก
ไป บายพาสนู่นออกไปทางวัดหลวงปู่ศิลาเข้าทางเกือบจะถึงกุชินารายณ์แล้ว
บายพาส โอ้ครับ
ก็ไล่มาเอ้าพอนี้หลวงปู่อาจจะ แนะนำเส้นทางใหม่ๆให้
ใช่ครับเนี่ยจริง
ครับ
คือ GPS อะนำเหมือนแนะนำเส้นทางใหม่ๆให้เราได้รู้เวลาครั้งต่อไปเราก็จะได้รู้ครับว่ามาบางคนนี่
ครับเราก็ ใช่ครับ
ลัดออกภูศิลาแล้วมาดอนจานเนี่ยครับ
ครับครับ
ครับก็ทางก็จะเป็นถนนแบบชาวบ้านเนาะ
ครับ
มันอาจจะไม่ สะดวกเหมือนทางหลักๆครับแต่ก็ใกล้นะครับตรงเนี้ยเส้นเนี้ยครับ
ใช่ครับใช่เข้าทางจานแต่พวกผมก็วันนี้เอ้าโล่งๆก็มาปกติมาบ้านหนองพระอ้อมแล้วก็เลี้ยวมาตรงนี้
อืมครับนั่นแหละคืออันนี้คือเส้นทางหลักที่จะเข้านามนแล้วก็คือจากกาฬสินธุ์แล้วก็เข้ามาเส้นสกลนคร
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็มาหนองพระอ้อมแล้วก็เลี้ยวเข้ามานามนอันนี้คือเส้นทางหลักๆเลยนะครับ
ครับ
ที่ทุกคน ที่ไม่เคยมาเนี่ยน่าจะมาเส้นนี้
ผมก็ว่าเส้นนี้ง่ายสุดแล้วไปง่ายมาสะดวก
ครับง่ายสุด ครับแต่ว่าบางคนเนี่ยก็คือถ้ามาตาม GPS อะระยะทางใกล้ก็จริง
ใช่ครับ
GPS บอกแต่มาแล้วมันยุ่งยากครับ
มันซอกแซกครับ
ครับมันซอกแซกครับผม
เขา
ตัวเลขวันนี้นี่ได้กราบแม่ย่าหรือยังครับ
ยังครับแฟนเขาบอกว่าจะรอ ถ้า
จะรอใส่บาตรก่อน
ก็มีมานะเขาก็บอกเหมือนกับว่าแต่แฟนผมเขาจะฝันไม่ยากเขาจะคนเขาจะเป็นคนที่แบบไม่ตีเลย
อืม ครับ
เขาก็จะมีฝันมาก่อนเพราะว่า
อ๋อ
ไปงานเลี้ยงรุ่นเพื่อนผมนี่แหละแล้วเขาก็ถามว่าไปสองรุ่น
อ๋อครับ ครับ
เขาถามว่ารุ่นไหน
ครับ
รุ่นผู้ชายคนนั้นเลยบอกว่า รุ่น2510เป็นอายุผมนี่แหละ
อ๋อครับเออ
คือเขาจะส่วนใหญ่ครับเขาจะเป็นเหมือนกับว่า
2510
ถ้าหากว่าเขาจะฝันอะไรที่มันจะชัดเนี่ยเขามันจะไม่ยุ่งยาก
ครับ
ครับเขาจะไม่เหมือนคนอื่นที่ไปฝันเลยไปตี
อืม
กลับหัวกลับท้าย
อ๋อครับผม
อย่างแต่ก่อนแกฝันว่าเขาเอารูปรอเก้ามาให้นี่แกก็ตี59เลย
ครับก็คือ เราจะมีเขาเรียกว่ามีเซนส์เนาะมี
ครับมีคล้ายๆว่าอะไร
คล้ายๆว่ามีญาณทางนี้
เขาเรียกว่าจริตของเขาหรอ
เอออยู่แล้ว
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นบางคนก็อาจจะตีลึกหน่อยแต่ของเขาจะถ้าลึกแกจะไม่ตี
ครับ ครับ อันนี้ตีแบบง่ายๆเลยครับตามที่เราคิดเห็นเห็นกันเลยอย่างเงี้ยครับ
ครับครับ ครับครับเขาจะเป็นคนอย่างนั้น
อืมครับแล้วก็มาทำบุญ แล้วก็ขอแม่ย่าให้ตัวเนี้ยเข้ามาอะไรประมาณอย่างนั้นใช่ไหม
ครับก็จะ ก็ขอรวมๆว่าเอาถ้ามีวาสนามีโชคก็ขอให้มีโชคมีลาภ
เออ อ๋อครับ
ในต่อไปอะไรอย่างนี้แหละ
ครับ คือไม่ได้มาขอตัวเลขกับแม่ย่าแต่ว่าบอกประมาณว่าถ้าเกิดนั่นก็ขอให้เรามีโชคจากทางไหนก็ได้เนาะมาทางไหนก็ได้โอ้เป็นการขอพรที่ดีมากเลยนะครับ
มีโชคครับ ครับใช่ครับ ขอกว้างๆเอา
ครับผมก็วันนี้มานี่ก็ขอให้คุณพี่ประสบผลสำเร็จทั้งครอบครัวเลยนะครับขอให้ครอบครัวคุณพี่มีแต่ความสุขความเจริญนะครับไม่มีหนี้นะครับ
ครับสาธุครับ สาธุครับ
ค้าขายก็ให้ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ
ครับก็ขอยูทูบเบอร์ปังๆเหมือนกันครับ
ครับขอบคุณคร
คัรับ
บ